กินข้าวนำยายนางเด้อค่ะเด้อเมื่อนี้ยายนางพากินข้าวค่ะ มาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวนำกันมาแซ่บๆนำกันมาอร่อยไปนำกันเด้อค่ะ มีหลากหลายอย่างค่ะ มานะคะ มีไข่ดาวสวยๆไข่ดาวรูปหัวใจสวยๆงามๆมาเด้อค่ะเด้อพี่น้องป้องปายมากินข้าวกับยายนางเด้อมื้อนี้เด้อยายนางพากินข้าวค่ะ อาหารเสริมบำรุงสุขภาพร่างกาย มากินข้าวไปด้วยกันกับยายนางเด้อค่ะเด้อมาแซ่บๆมาอร่อยไปด้วยกันจ้า วันนี้ยายนางพากินข้าวเด้อมื้อนี้เด้อ ยายนางมาดามสวีเดนที่พากินข้าวค่ะ มากินนำกันกับยายนางมาแซ่บๆไปด้วยกันจ้า มาเติมพลังงานบวก ให้ ร่างกายไปด้วยกันนะคะ มานะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ นั่งแบบสบายๆค่ะ ขัดสมาธิใส่เลยนะคะเมื่อได้กินข้าวก่อนค่ะ เติมพลังงานให้ร่างกายค่ะ มาอร่อยไปด้วยกัน มาแซ่บๆไปด้วยกันนะคะ มาทานไข่ หัวใจสวยๆค่ะ มากินเป็นหมู่กันเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆไปด้วยกัน มาอร่อยไปด้วยกันค่ะ อาหารไม่มีไขมันนะคะ มาอร่อยไปพร้อมกัน มาแซ่บๆไปนำกันค่ะ ตัวจริงเสียงจริงค่ะ มานะคะ มาเติมพลังงานบวกค่ะ แก้วมังกรสีแดงบำรุงเลือดนะคะ เติมพลังงานนะคะ ให้ร่างกายจ้า อร่อยนะคะ วิตามินล้วนๆค่ะ สมุนตี้นะคะ ผลไม้ปั่นรวมมิตรค่ะ อร่อยนะคะ